โอเค ได้ ได้จ้ะ
สวัสดีครับ puklak_channel นะปักหลัก
หอยแครง
Channel คลิปนี้กลับมาประจำการที่เดิมนะครับ ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะ
ค่ะ ปลาหมึกไข่นะคะ
นี่นะ
จ้ะ หมึกไข่
นี่วันนี้มีมีแมงดาเป็นตัวแล้วนะ นี่นะ
จ้ะ
นี่
ตอนนั้นที่คุณพี่มาใช้ชื่อคุณอะไรนะคะ
อันนี้คือตามคำเรียกร้อง
คุณออฟ
อันนี้ตามคำเรียกร้องนะ ตอนแรกบอกว่าเจ๊เล็กแกะมาแล้วก็เนี่ยบอกว่าเอาอยากได้เป็นตัวนะครับนี่เจ๊เล็กก็เลยมาเลยนี่เป็นตัวนะครับ
ต้องทำไมหนูลืมคุณออฟนะ คุณออฟต้องมาบ่อยๆแล้วหนูจะจำได้ <laughs> วิธีหลอกลูกค้าแต่ว่าจำได้อยู่นะคะแต่นานเลยแหละนะ
นานครับนาน
แต่
นี่มาถึงก็เจอ
ค่ะ
ไข่มิก
ค่ะหมึกไข
หมึก่ไข่นะ
หอยแครง
หอยแครง
แล้วก็ แหมลืมแล้วหมึกไข่หอยแครงแล้วก็อะไรอีกอย่าง
กุ้งสดครับไอ้ยกุ้งสุก
กุ้ง กุ้งสุกกุ้งสุกนะ
สุกใช่ค่ะ โอเค ปุ๊บ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนถุงมือแป๊บ
ครับ นี่ลงครกลงครก
จ้ะ คุณเอกนะมาไม่ทันชุดใหญ่แต่คุณออฟเมื่อกี้มีชุดใหญ่อ่ะทานแปดท่าน ทานกันไปเกือบสองพันบาท
นี่นะครับวันนี้มี เมนูแนะนำนะครับเป็นโปแซลมอนวาซาบินะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
นี่เมนูแนะนำต่อมาเป็นก้ามปูไข่ปูร้อยห้าสิบนะ
คุณออฟว่าหนูนะเคยมองจังหวะอยู่ ถ้าอนาคตน่ะหนูทำร้านได้เหมาะเลยนะ
ใช่ฮะดีมาก
เหมาะเลย แล้วทีนี้ลูกค้าจะได้นั่งกันสะดวกสบาย
นี่ครับ นี่เจ๊เล็กลั่นมาแล้วนะจะเปิดร้านจะเปิดร้าน
ค่ะ ค่ะมีมีโอกาสอยู่นะคะมองหาไว้อยู่
มีโอกาสนะ
คือลูกค้าจะได้นั่งกันสะดวกสบาย
ในวันเปิดร้านเดี๋ยวปักหลักมาถ่ายเป็นช่องแรก
อ่า ค่ะเชื่อไหมคะไม่ทันคุณสุนิจโจหรอก
<laughs>
หนูใส่สายบัวไปด้วย
ขอบคุณมากครับเท่าไหร่ครับ
จ้ะ หมึกไข่แครงกุ้งสุกเดี๋ยวคิดไปร้อยเจ็ดสิบพอค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะ สามหอยนะครับสามหอยนะ หอยแครงหอยนางรมหอยแมลงภู่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่แล้วก็
อ่ามามีทอนคุณออฟด้วย
ส้มตำรวมทะเล
แบงค์ร้อยนะแม่
สดปลาร้านะครับหนึ่งร้อยบาทนี่ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ
จ้ะ คนเรานะคะ ถ้าราคาตึงเชียวจะทานลำบาก
นี่เป็นเมนูในตู้นะ
ครับ
อันนี้หนูแถมให้
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาร์คคุณออฟไว้
เอาโยนมาเลย <laughs> ไม่ช่วยไม่เอาครับไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อ๋อใส่ ไม่เอาคุณออฟรักโลกเลยนะคุณออฟค่ะหนูจะติดพริกให้นิดหนึ่งเผื่อคุณออฟทานเผ็ด
นี่อันนี้แถมพริกเพิ่มนะแถมพริกเพิ่มเผื่อลูกค้าทานเผ็ด
เดี๋ยวมาคุณออฟไปก่อน
นี่ลูกค้าเอาถุงมาเองนะครับ
โชคดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะบอกคุณจอว่ามีคนมาหา ค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ
นี่ให้ดูวัตถุดิบหน้าวันนี้มานะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ประมาณสี่โมงตรงนะครับนี่
สี่โมงตรงค่ะคุณเอก คุณเอกมาสวัสดีที
ครับ
สวัสดีค่ะ จะขอเรียนให้ทราบว่าที่ไม่ได้ใส่หมวก เพราะว่า ตอนมาตั้งร้านนะคะ
ลุยฝนมา
เปียกนะคะหมวกเจ๊เล็ก
นี่นะหมวกแขวนอยู่นะหมวกเปียกนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่ใส่หนึ่งวัน
นะคะเลยขออนุญาตติดผมใหม่อะไรแบบนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
นะนะครับ ครับเพราะว่าวันนี้
จ้ะ
หมวกเปียกไปแล้วนะเจอพายุเข้าไป <laughs> ตัวเปียก
จ้ะแล้ว ค่ะเนี่ยตัวเปียกนะคะเนี่ย จ้ะแต่ว่าก็อดทนนะคะ
อดทนสู้นะ
ค่ะ แล้วเจ๊เล็กไม่คุยแล้วนะคะมีออเดอร์อยู่จ้า
ครับ มีออเดอร์โอเคเชิญเลยครับต่อยาวเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วคุณเอกไปส่งคุณแม่มาแล้วเหรอคะ
ส่งมาแล้วครับ
จ้ะคุณเอกคะสรุปแล้วพรุ่งนี้นะ
ครับ
ทีแรกหนูตั้งใจว่าจะหยุดแต่ยังไม่รู้ว่าจะหยุดหรือเปล่าหนูก็เหนื่อยอยู่นะ
อ๋อ
อ่าสรุปแล้วเขาไม่ได้มีตักบาตรตอนเที่ยงคืน
ครับ
เหมือนช่วงโควิดนะเขาเปลี่ยนเวลามาเป็นหกหกโมงเช้า
อ๋อเป็นหกโมงเช้า
ทีนี้เย็นแม่ค้าก็ขายได้
ครับ
<laughs> แต่ทีนี้พอหนูนึกจะหยุดปุ๊บหนูขี้เกียจแล้ว
<laughs> ไม่ไม่เก็บแรงไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีหยุดสี่วัน
ใช่หนูก็คิดนั่นแหละคุณเอก
หยุดยาวสี่วัน นะครับแล้วเดี๋ยวสี่วันผมก็มาปักหลักอยู่กับเจ๊เล็กสี่วัน
อ่า มาคุณเอกเนี่ย ตั้งใจว่าเดี๋ยวถึงจะหยุดพุธเดี๋ยวก็พฤหัสศุกร์เสาร์อะไรขายยาวเลยนะคะยิงยาว
จะจะยาวถึงวันจันทร์นะวันจะหยุดศุกร์
ยาวจันทร์อังคารประมาณโน้นนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับสี่วัน
จ้ะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับภาระกำลังนะคะ
<laughs>
อ๋อคุณเอกโอ้โหทำเป็นเล่นนะคะ
ครับโหเดี๋ยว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 
ไหนฮะ
ไอตัวเนี้ย
อะไรอะคะ
<laughs> หอยใหญ่มาก
เอาอีกแล้วคุณเอก
<laughs> โอ้ย
จ้ะ ก็ธรรมชาตินะคะเขาก็เรียกว่าหอยแมงภู่นะคะ
นะครับมันคืออาหารนะ
จ้า เดี๋ยวคืออาหาร <laughs> เดี๋ยวไข่ละไข่ไหล
<laughs> ไข่ไหล ไข่ <laughs> ไหลนะครับ
ไม่ได้หรอกแล้วมันไม่สวยอะค่ะ
ครับ
ต้องรักษาเขาให้ดี
โหแต่วันนี้ตกใจหอยมากเลยแบบหืม
สวยคุณเอกค่ะ
เมื่อวานคลิปเมื่อวานแซวแซวน้อยหนาไปนางยักษ์ว่าหอยน้อยหนาใหญ่กว่านี่เจ๊เล็กเอามาข่มอ่ะ
<laughs> ค่ะอย่าตำหนิกันเลยค่ะบางทีคุณเอกก็พูดเล่นอะไรเงี้ย
<laughs> ครับพูดให้มันดูตลกนะ
ค่ะแต่ถ้ายังไงก็ ก็แนะนำเลยได้นะคะ
ครับติชมได้ติชมได้
ค่ะแต่อย่าด่า
<laughs>
บางที เราก็น้อยใจเป็นเหมือนกัน <laughs>
ครับ เกิดอาการลูกน้อยๆนิดนึง
จ้า นะคะเป็นกำลังใจให้คุณเอกนะคะ อ่าเดี๋ยวใส่ก้ามปู
แต่เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆหอยแบบ
ค่ะ
<laughs> หอยใหญ่มาก
หอยน่าทานคุณเอก
แบบหอยใหญ่เต็มปากเต็มคำเลยนะแบบหืมหืม
จ้า
วันนี้วันนี้ใครมาได้
<laughs> อ่า
สามหอยไปนี่คุ้มมากอ่ะแบบหอยแมลงภู่แบบ
น่าทานคุณเอก แม้กระทั่งหนูดูคลิปของยำนางยักษ์น่าทานนะ
ครับ
โอ้โหได้อยู่อยุธยา
<laughs>
แต่น่าไป
นี่ผมผมได้ข่าวน้อยหน่ายำยำนางยักษ์ติดใจฝีมือเจ๊เล็กจะมาอีกจะมาอีกเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะตามมาผมบอกแล้วบอกโทรบอกด้วย
ค่ะค่ะ มามาทานไปหลากหลายอยู่ค่ะ มีทานด้วยมีห่อกลับด้วย จ้ะ
นี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดู อันนี้เจ๊เล็ก เมนูนี้
ค่ะ อ่าลูกค้าสั่งตำไทยปูสองครกค่ะแยกน้ำดูก่อนนะคะเดี๋ยวหนูให้น้อยหนา
ตำไทยปูสองครกนะครับ อ๋อนี่เป็นเป็นแยกน้ำอันนี้จะเป็น
ค่ะ
ไอ้อ่าจะทำเป็นน้ำส้มตำนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะมาตามมาตามรีวิวนะตาม YouTube
อ๋ออันนี้ที่โทรหากันนะนะคะ <laughs> ดูก่อนค่ะ น้อยหนาดูพี่นะลูก ถ้าลูกค้าทานแถวนี้เรามีเสื่อให้ยืมใช้ มีจานแบ่งเอาใจนะคะค่ะ จ้าสามไข่อะลูกนะ
ยำไข่รวมสามไข่
อันนี้จดไปแล้วแหละน้อยหนา ไม่มีค่ะ อากาศมันไม่ดีหนูไม่ค่อยชอบแบบว่าทำของทิ้งขว้างพอมันเหลือชอบแบบขายหมดขายหมดจ้ะ ดูก่อนนะคะ แซลมอนอะไรก็น่าทานนะคะให้ชมใกล้ๆนะ เอ่อ มีข้างหน้าก็มีโชว์อันนี้เป็นสำรอง
พี่กินอะไร
ได้จ้ะกุ้งสดแคงม้าเป็นข้าวโพดนะน่ะ จ้า จ้า ค่ะ จ้า
แล้วกุ้งแข็งม้าปลาร้าไหมคะพี่ไม่ต้องค่ะ
จ้า
นางรมแคงปลาร้าไหม
อ่าน่ะพี่ใส่อะไรเคลียร์ให้แม่นะลูก
พี่คะใส่ถ้วยใส่ถุง ใส่ถุงแล้วขอถ้วยได้นะคะพี่ ใส่จาน
ตัวเล็กกินไรไม่ใส่พริกก็ได้ เดี๋ยวล้างโคกให้ก็ได้ยำข้าวโพดเฉยๆเอาไหม นะคะ อ๋อบ้านพี่บิว สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
คนหลับแล้ว
เราแอบมองอยู่นะใน เฟซบุ๊ก อ่ะ แอบส่องอยู่ จ้ะ พี่ขอบคุณนะคะ
เป็นเมนูส้มตำ
จ้ะ
พี่บิวหนึ่งร้อยจ้ะ
อ๋อ น้องบิวเอง
เป็นส้มตำปลาร้าหอยแครง
น้องบิวทะเลสุกอะนะลูกนะ จ้ะ น้องบิวขอบคุณนะคะจ้า น้องบิว สวัสดีค่ะลูก อันนี้ใช่ไหมที่เห็นใน เฟซบุ๊ก อ่ะ แบ่งหาให้คนได้แบบเนี้ย
น่าดีเลยแม่
หาหล่อๆให้คน
ตามไปหามาตั้งไกล
เออสวัสดีค่ะ สาวประจวบหลอกหรือเปล่า
นี่สาวประจวบชอบหลอกนะหลอกเอกปักหลักมาปักหลักประจวบประจำนะ
จ้า น่ะไปยืนทำอะไรตรงนั้นนะลูก
นี่อันนี้เป็นสามครกนะนี่ลีลาสามครก มีเล็กตำพริก
งานดีงานดี <laughs> ยังไม่เลิกแซว
แม่ชอบแซวพวกแบบแซวล้มเลยอะ แซวแบบไปไม่เป็นเลยบางที
แบบล้มล้มกันหน้าร้านเลยอะ
อาจารย์ใหญ่อะลูก มาเร็ว หลากหลายเลยเนี่ย น่ามันยืนไม่ทำอะไรของมันนะ
ไปแล้วค่ะแม่
โชคดีนะคะ เอาแบบก๊อปก๊อปมาเลยนะคนหนึ่ง เดี๋ยวคนที่บ้านเตะเอา
ที่บ้านดีแล้วแม่
อ่าใช่ใช่ลูก
แต่งานดี
ของเราก็งานดี
นี่
แถมมีย้วยด้วย
มีย้วยด้วยอะไรย้วย
หัวใจ
หัวใจ
จ้ะรักเธอมากมาย ลูกแข่งนะเดี๋ยวเหอะแซวแม่เดี๋ยวเจอพี่ป้อมเดี๋ยวเหอะ
นี่
อย่าอย่าห้ามแซ่แม่
เดี๋ยวป้อมไหนนี่ผมตกข่าว
มีป้อมตำรวจ
ป้อมตำรวจ
เดี๋ยวเจอกันป้อมตำรวจ น่าลูกค้าเอาเสือไหมลูก แม่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้
นี่ทำไปเล่นไปนะ ปักหลัก_channel มี เอฟ ซี อยู่ที่สมุทรสาครนะผ่านทุกรอบถ่ายรูปผมทุกรอบ
เออทำไมอ่ะ
ความเร็ว
อ๋อ ทะลึ่งพี่เมย์
อันนี้หยอกหยอกหยอก
ไปเลยไปเลยอันนั้นเลยเสิร์ฟกันเลย จานไข่
นี่ต่อมาเป็นสามไข่นะครับ เมนูสามไข่
อืม ทำไมน่ะกลัวลูกค้าเหรอลูกทำไมล่ะลูกมันเป็นหน้าที่ลูกก็ถาม
นี่นะครับ นี่จานเปมาแล้วถ้าจานเปมาต้องมีเมนูเด็ดแน่นอนนะครับบอกเลย สำหรับร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครก แซ่บยืนหนึ่งอ่าวประจวบนะครับแซ่บทั้งตำทั้งยำนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นี่ไข่แมงดานี่
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็โตแล้วอีกแป๊บเดียวละ ลูกขอบคุณนะคะ
น่าทานกันเลย
อือหือ
ยำสามไข่ค่ะ
ยำสามไข่
ค่อยใส่
ยำไหมครับยำแซ่บๆนะฮะ
นั่งลงที่ผัก เดี๋ยวรอ
นี่นะครับต่อมาเป็น หอยนางรม burn นะ
จ้า บิวแอนเบิร์น
บิวแอนเบิร์น
เอายำกุ้งสด
จ้า โอ้ยคุณเอกตำพริกฝนมันตกก็เลยไม่ตำไม่ปั่นมา
ไม่ปั่นมานะเอามาตำตำ
ได้ลูก
ทีละเมนูเลย
ใช่ค่ะตำใหม่ๆมันก็น่าทานเลยแหละ แต่ทำทีเป็นร้อยร้อยครกมาเยืนตำอยู่ก็ต้องตายตรงนี้นะคะ
นี่ อันนี้เป็นพริกแท้นะครับนี่ให้ดูพริก นี่นะ เอามาทำกันที่นี่เลยนะครับสดๆตรงนี้
อ่าพี่เก๋เขาจะมาเลยไหมจะได้รอไข่น้อยนา เดี๋ยวนะคะแป๊บ เดี๋ยวนะคะเพราะอะไรไหมคะ
นี่ หอยนางรม น้ำพริกเผานะ
จ้า
เป็นเมนูแบบเด็ดมากนะครับ
ให้ลูกค้าคอย มาเลยป่ะ ป้านาบอกตัวเลขเลย นะ อ่านางรมพริกเผาเจ็ดสิบ แล้วก็สามไข่สามร้อย กุ้งแคงม้าหนึ่งร้อย แล้วก็ส้มตำหอยแครงปลาร้าเจ็ดสิบ แล้วก็กุ้งสุกหมึกไข่ของเด็กเอาร้อยเดียว
นี่นะ
อันนี้ เดี๋ยวกระถิ่นให้
นี่โหดูปูม้าปูม้าวันนี้แบบอื้อหือ นี่นะแบบ โดนมากปูม้าวันนี้นะ บอกเลยนะแบบหืม ไปไปเราลงครกต่อนะ นี่นะอันนี้เป็น หมึก หมึกไข่แมงดานะ
ยำสามไข่ค่ะวันนี้ไม่มีเรียวเซียวเอาหมึกไข่แทน
ยำสามไข่ อ๋อนี่เป็นยำสามไข่นะ
เดี๋ยวรอไข่ห้านาที
ครับ
สามนาทีก็ถึงแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวขอกล้องนี้เดี๋ยวดูเจ๊เล็กนิ้วล็อกนะคะ
ครับ นี่เดี๋ยวเจ๊เล็กจะนิ้วล็อกนะวันนี้นะ
ค่ะ
<laughs>
จ๋า คุณพี่สั่งน่าจะไม่เกินห้านาทีได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่นะครับ
เลขโทษนะคะ
ครับเอาเลยครับ
อ่า
อือหือนี่ นี่จานเหลี่ยมนะ
อันนี้ร้อยหนึ่งคุณเอก
หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็น
กุ้งแคงปูม้าร้อยเดียว
เมนู กุ้งหอยแครงปูม้านะครับหนึ่งร้อยบาท มันเป็นทะเลสด
ทะเลสด
สด <laughs> เจ๊ก็เจ๊เล็กแกล้งผมอ่ะ <laughs> ผมก็ยังว่ามันเป็นทะเลสดไหมอ่ะ <laughs> นี่เจ๊เล็กไปเสิร์ฟแล้วนะครับนี่นะเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ นี่ อ่าครับเมนูนี้
ของน้องตัวเล็กค่ะ
ของน้องตัวเล็กนะครับไม่เผ็ดนะล้างครกนะ
จ้ะ
นี่ล้างครกสะอาดเลยนะครับไม่มีพริกเลยนะ
สวัสดีลูกเหมือนเดิมมาลูก นี่ของเด็กนะคะ
นี่ ของเด็กนะครับยำถาดเด็ก
จ้ะ
ล้างครกเกลี้ยงเลยนะไม่มีพริกเลยนี่
อะไรลูก
อืม ของเด็กเป็นหมึกไข่นะครับ
หมึกไข่กุ้งสุกค่ะ
หมึกไข่หมึกไข่กุ้งกุ้งสุกนะ
ของเด็กคิดไปร้อยเดียวคุณเอก
หนึ่งร้อยบาทนะครับของเด็ก
พอดีวันนี้ปลาหมึกก็ตัวไม่ได้ใหญ่อะไร
นี่นะ
แต่ว่าค้าขายก็ดูด้วยนะฮะ ไม่ใช่เอาแต่เงินอย่างเดียวนะคะ
นี่อันนี้อันนี้
เด็กก็มีหัวใจ
ครับของเจ๊เล็กขายไม่เอาเงินนะเอาใจลูกค้าอย่างเดียว
นะ ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> อืม นะ
นี่นะ อันนี้ของเด็ก
อ่าพี่มอนสวัสดีค่ะ แต่แป๊บนะคะพี่มอน
อันนี้แบบขนาดของเด็กนี้แบบ
จ้า
ไม่มีพริกยังแบบน่าทานเลยนะ
จ้า
นี่เหมาะสำหรับอ่าท่านที่ไม่ทานเผ็ดด้วยนะ
มีไอเนี่ยค่ะพี่มอนเป็นก้าง ปูตัวไม่มี หนวดหล่น
หนวดหล่น
หนวดหล่นคุณเอง
นี่อันนี้เพิ่มเพิ่มให้ให้ ลูกค้านะครับ
เดี๋ยวหนูเสิร์ฟเอง
ไปนี่นะครับเจ๊เล็กไปเสิร์ฟเองเลยนะครับ นี่สำหรับลูกค้าคนสำคัญนะ
พริกเผายอดมะพร้าวสามแล้วก็พริกเผานางรมไข่หมึกหนึ่ง
โอเคครับก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง เดี๋ยวดูเมนูต่อมานะครับดูเมนูต่อมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเผ็ดเกินก็ทำแซ่บได้เนาะก็คือหมายความว่ารสชาติเข้มข้นค่ะ พี่มอนแป๊บเดียวสองนาที
นี่อันนี้ตำพริกสดนะ
น้องคนนี้ทานน้องตอนหนูขายใหม่ๆเลยอะ ตั้งแต่หนูขายวันไม่ถึงหนึ่งพันบาท ตอนนี้ก็เพิ่งได้สองพันบาท
<laughs> นี่นะ ลูกค้าดั้งเดิมลูกค้าดั้งเดิม
น่าทาน เด็กกินเป็นนะนะกินรวมทะเลปลาร้า
รวมทะเลปลาร้านะ
มาชุดตั้งคุณโจถ่ายใหม่ๆนู่นน่ะ
อ๋อ
จ้ะ
นี่ ก็เดี๋ยวจะมากินยำเจ๊เล็กจน
จนโต
จนโตครับจนมีลูกอะพาลูกมากิน
แหละ จ้ะ จริงจริง แล้วเจ๊เล็กจะอยู่หนไหนก็ไม่รู้
<laughs>
หนูจะอยู่แห่งหนไหนไม่รู้
จะเบื่อกับเรียน
เป็นส้มตำ
วิชาเดียว วันนี้ก็คอยดูดิ คอยดูดิ
สวัสดีค่ะ พี่หมอนใช่ไหมวันนี้เปียกฝนก็โอ้โหเนี่ย
ก็เนี่ยร้อยฝนตกหยุด
ตัวเปียกจนแห้งแล้วเนี่ยแต่ถ้าใส่หมวกเปียกๆอยู่อัดไม่ไหวนะหมวกอ่ะ
แต่ยังว่าเอ๊ะจะมาวันนี้
ค่ะ หัวร้อนๆใช่ไหมคะ จ้า
ขอเบอร์ด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูแลไปให้นะคะ อันนี้ใส่ถุงมือถ้วยนะคะ
ใส่ถุงค่ะ
จ้ะ
ใส่ถุงนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก_channel ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ